โอ้ยไม้อยากได้ลูกมันน่ะเถอะ
สวัสดีจ้า ต้อนรับสมาชิกใหม่เด้อพี่น้อง
แค่ก็อยากได้แต่ลูกมันเด้ แม่นบ่อยากได้ว่าแม่มันก็ห่างแท้วะเนี่ย
ลูกมันงามอยู่
ลูกมันงามได้ไงวะ
แม่นลูกแม่ลูกบ่ฉันก็ว่าบ่แม่นแม่ลูกแล้ว
ฮะ
ผมบอก
สงสัยวะ
ต่อกันอีกเลย
เขาผสมอะไรมา
ยังไงกันนะครับ
แต่ว่าน้ำนมมันดีเติบเด้มันยังสิได้ครับ
เดี๋ยวจะ
เออ
ปล่อยไปปิด ปล่อยไปวิ่ง
โอ้ย
เยียบ
เชือกทำไมสั่นไว้เยอะ
ปล่อยเลยเด้อ
เออพ่อไปหยัง เฮ้ยเดี๋ยว มา ลงเด้อลงเด้อ โดดโดดโดด
มันไม่อยากลง ตุ้ม
โอ้ลงมากินยาเลยเว้ย
คุณน่ะแม่
ไว้ถ้าก็เคียงตัดหญ้าได้เนี่ย
ตันตึบเลย
เนี่ย
โอ้ยยังตัว บอกสวัสดีกันเลยเนี่ย
ลูกมันเนี่ย
<laughs> เอาบอกดูบอกสวัสดี
บอกสวัสดีเจ้าของลูกอ่ะ
เอาบอกสวัสดีดู
มาต่อเจียกเลย
ขี้หลายวายแม่มันไหม
โอ้ยปล่อยเลยก็ได้
ฮะ
เนาะ
ปล่อยเลยก็ได้
เนี่ยมันบ่งามลูกเว้ยงามอีหลี
แม่มันขี้หลายคักขี้หลายแหน่วายเยอะ
ไปจ่อยจังยังอยู่เว้ย
โอ้ลูกดูดนมเนาะ
ลูกคนน่ะแม่ตัดตึบเลยแม่
แต่นมดีว่าของข่อยน่ะก็จ่อยคือกันตัวแต่ว่าลูกมันบ่อ้วนปานนี้
เดี๋ยวเธอแม่ลูกมาให้18
18
ลูกตัวเมีย
โอ้ย อ้วนบ่ ไอ้น้อยมันหางว่าได้แต่ลูกอ้วนๆเด้
วัน
อืม
ก็ใส่ลูกแล้วไอ้น้อย
อาศัยลูก
ว่าลูกไปถ้าไปเมื่อสามเอามาของขึ้นนะ
มาทางนี้เร็วมาทางนี้มากินยาทางนี้เร็ว
ไปไป มึง ไป
โอ้ข่อยก็ว่าแม่มันขี้ร้ายแต่วินก็ว่าลูกมันได้ลูกมันได้วะ
ถูกไหม เอาแต่เมียมันไป
8,000
ฮะ
8,000
เอาเมื่อหนึ่ง
บ่
ลูกจะไปไว้หมาย13,000ว่ะ
8,000
เรามาแต่เราเศร้ากูได้ไว้หมายอ่ะ
เออ
มาแต่เราเศร้ากูเนี่ย
มันก็พอ
เดี๋ยวแต่ลูกไปละ
อืม
ไปม้วนแล้วขายตรงวัดนี้
<laughs> เอ้าเขาคือบ่รู้แต่ก่อนนั้นคือเขาบ่รู้
เขาว่ารู้ว่าเขาไป
เอาเพิ่นมาเห็นเมื่อวานนี่แหละไปขนฟางเพิ่นเห็น
อืม
โอ้ยแม่กับลูกมันบ่แม่นเด้อ
เนาะจับใส่กันเด้เนี่ย
ขันว่ากินนมว่าเอาเงิน
รู้จิ
แม่นบ่
เอออีหลี
แม่นบ่
แมน
เออ
กล้าว่านั่น
ฉันอัดคลิปอยู่เด้เนี่ย
แต่ว่าเจ้าต้องปรับข่อยต้องปรับเจ้ามันกินนมมา
บ่
แม่นว่า
ข่อยอัดคลิปอยู่เด้เนี่ยเจ้าว่าบ่กินกัน
อัดเลยอีหลี
เออบ่กินนม
งบบ้านยาวนี่ดิ
อืม
เอางบมาเท่าไหร่
แม่ลูกไอ้มันต่างกันละเว้ย
เอาแต่เอาลูกมันขึ้นก็ได้13,000ไป
<laughs>
เป็นใจที่หาเลยนะ
อันนี้เขามาให้25ก็สิขายแล้วนี่ เอาขากำไรเนาะ
หากำไรกัน
พ่อได้ก็เอาอยู่
ก็โดนเลย ยานบ่อึดอยู่หั่นยานบ่ค่อยมีนะ
โอ้ยาหลายอยู่
แม่18สีอะไรที่นี่แม่18
ฮะ
แม่18สีอะไร
สีขาว
โอ้บ่
ขาวแดงนี่ล่ะ
บ่
ขาวแดงเอาอยู่กัน
ขาวแดง
บ่เอาว่ะ
ขาวล้วนบ่เอาเด้อ
มักสีสัววะ
เอาไปไง
สีสัวสี ม่นๆนะ
ได้อยู่แต่ว่าอย่าขาวล้วนบ่เอาขาวล้วนนี่บ่เอา
ขาวล้วนน่ะสีมัน
อืม
อัดหลาย
อันนั้นแตกว่านี่หลุดอัดหลาย
ขาวล้วนขาวล้วนฉันเลี้ยงบ่ได้นะ
เดี๋ยวอีกแม่นึงเดี๋ยวหลายๆเปียงงัวเขา
ถ้ามันถูกกับเอาอยู่ถ้าราคาพอ20,000ลงถ้าแม่ลูก
20,000ลง
เออ
เวลามันแรง
18มันใหญ่ส่ำไหนใหญ่ส่ำนี่บ่
ใหญ่ๆกว่านี้
ใหญ่กว่านี้
ลูกน้อยกว่านี้ตัวเนี้ย
จะว่าเท้า
บ่ลูกสอง
ลูกสองแม่นบ่น่ะอยู่ไหน
แม่น
อยู่ไหน
พูดแล้วอยู่แถวบ้านคำลุงพู้นล่ะ
บ่
บางอย่างจะพูดว่าตาเนี่ยเอาไป
ถามว่ารถ
เขาดู